จุดเริ่มต้นของธุรกิจของผมเริ่มจากความชอบส่วนตัวและเห็นโอกาสในตลาด ถึงแม้จะมีข้อจำกัดทั้งเงินทุนความรู้และประสบการณ์ แต่ผมก็เริ่มจากเล็กๆ และเรียนรู้ไปทีละขั้นสิ่งสำคัญคือความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า และไม่หยุดพัฒนาสินค้าหรือบริการของเราให้ตอบโจทย์ตลาดมากที่สุด ผมให้ความสำคัญกับคำติชมทุกอย่าง และนำมาปรับปรุงอยู่เสมอ
ผมเริ่มต้นจากความชอบด้านอิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่เด็ก พอเรียนจบจึงตัดสินใจเปิดร้านเล็กๆ จำหน่าย ติดตั้งล้างแอร์ ซ่อมโทรศัพท์มือถือ กล้อง การดำเนินธุรกิจนี้ ต้องใช้ทั้งความรู้ ความชำนาญ และความใส่ใจในรายละเอียด เพราะทุกเครื่องที่ลูกค้านำมา ล้วนมีคุณค่าทั้งด้านการใช้งานและจิตใจ ผมเชื่อว่าธุรกิจเล็กๆ ถ้าทำด้วยใจรักและความจริงใจ ก็สามารถเติบโตได้ไม่แพ้ใคร และสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุด ไม่ใช่ยอดขาย แต่คือรอยยิ้มของลูกค้าเมื่ออุปกรณ์กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง